thật bình... <laughs> <không phải> <laughs> là nhang à. với bun vả nhang với ao quá vệ hực tsushima nhang với bun vả ừ có thay <laughs> bà... nhang với cao à. <laughs> man โอ้ยก่เสื้อเดี๋ยวหัวเดียวนี่ยประมาณมาคล้ายเลยเดี๋ยประมาณอะไรจะกล่องจะอะไรนะอ๋อเพราะอยากกินเก่าเด๋ยวเป็นคล้ายเด๋ยประมาณเก่าสิบกล่องกล่องหาภาพเนาะลำเหลืองทวีสินหยุกใหม่เนาะสื่อลำเหลืองสื่อมอลล์เนาะสบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเด้อเอฟซีสุขุสุขคนเนาะ มื่อนี้ก็มาพบเพ่อกับบ่าวหน่อยคือเก้าเมื่อกี้มาเปิดคลิปอยู่บ้านเด้อพี่น้องเดินทางมาบ้านได้เนาะหลังจากไปอยู่เซได้ประมาณสามวันสี่วันสามคืนสี่วันพี่น้องไปอยู่เซเขาเอามาอินดีเขาไปหาหมอเนาะเมืนน่อนี้ที่แรกว่าถามมาวันอาทิตย์แต่ว่า อันบ่มีคนเอาน้องอ้นให้น้องอันเนาะแม่น้องอันโทรนำมึงมึงเว้นก็ได้ต้องได้มาแล้วก็เอาหมมาไปหลังแพเมื่อนี้เนาะแล้วก็จังได้มาพี่น้องอาการอินด,ดีรับพอด,ดีสมาอัปเดตอาการอินด,ดีให้ฟังเลยซึ่งว่าไปหาหมอเขากับไปบอกเพื่อว่าเขาสิได้กลับบ้านแ้วก็เป็นอัน เอายาให้เนาะเอายามาให้กินอยู่บ้านเอาแนวล้า,ลางแผลมาให้มาล้างอยู่บ้านนะซึ่งแผลมันบางหน่อยไปเบิ่งหมอมพันธุ์เห็ดบางส่วนนี่มันโบท่านแห้งพี่น้องบีบมันมีแต่หนามจักหนามเดือดจักหนามยังเดืออกแต่ในหูแผลมาน่ะยังเปียกอยู่บบท่านแห้งดอกยังบบแห้งจักเถื่อนหรอกบ้านอยก็เลยโอ้ท่านใจใจเอามาซะ มาอยู่บ้านก็กินยาเอาทั้งเถอกก็สายาียายาพวงวิเศษใส่แล้วก็ดูว่าก็เอาตำทานใส่ซะพี่น้องเอ้ตามสูตรโบราณที่มีเอฟซีเป็นคอมเมนต์บอกอยู่เติมบมันใจกับมอเลยเนาะส่วนมรู้สึกว,ว่าเพิ่นเห็ดบ่อคอยโอเคบันใดเนาะพี่น้องเอาไปหักษากัน ที่แรกก็มั่นใจอยู่แต่พอดังๆมาเดิมเดิมกำมั่นใจเนเนเมือ่อนี้เอาเข้าไปก็เสียค่ายาค่าล้างแผลก็แสนเก่าสวชิ้มหาพันกีบเนาะก็ประมาณสามร้อยบาทประมาณนี้แหละพี่นอ้องกตจังได้มาก็ถามมือมอ,อ,มอ,มอื่นหมดแหละมอืออื่นเอ้ยมืออื่นมืออื่นเนาะมืออื่นมือพื้นหมนแหละจังสิได้เอาไปให้ มอเบิ่งอีกเนาะแต่ว่าคือสิลองมารักษาอยู่บ้านก็นมาพักผ่อนพักสมองก่อนพี่น้องเลยมาห้องกัยุ่งยุงอยูย่กับเดืองมาอินดีนะเนาะเขาบ่คคลยดถ่ายคลิปส่งนี้บ่คเลยดเห็ดคอนเทนต์ถนะ่ายนั่นถ่ายนี่ให้พี่น้องเอฟซีได้เบิ่งอาจจะเบืเ่เอเพื่อนี่แต่ก็เป็นจนะได้เนาะต้องดูแลมันไก่สิดลองพี่น้องเลยอินดีกันดิภาวนาให้มันเศร้าวไว้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้เพิ่นสนับสนุนเนาะอันผู้เพื่นซอยเดือผาเงินมาให้อะไพี่น้องเอ้ยให้ค่าใช้จ่ายเรื่องมาเนาะพออะไเบาแห้งเบาหน่อย,นะนอยเ,อเ,เายานาะพี่น้องเอ้ยเอื้อยอแอมเบรียกับแม่ไก่ทาง USA เนาะพี่น้องทางสหรัฐเพิ่นฝากมาผู้ที่ค่ากินค่าอยากค่ายามาแหละ เ็พอได้เบาไปพี่น้องเองมื่อนี้สี่เดินทางเดินทางไปเด่นน้ำอ้ายเนาะน้ำพี่อ้ายไอยเซนเพิ่นไปคายอันของอยู่อันบ้านน้องแหงเนาะจูบานข้างๆเนี่ยพอบ้านข้างๆมีงานบุญพี่น้องเองพุทธบ้บานอะไรามาก็เลยเว,ว่าเพิ่นชวนเราไปหากินเขาอยู่คพนเพิ่นกินหอนเนาะเลือสไป มาบ้านครับอยู่ปากเสต่างกันแห่งพี่นองปากเสนี่อากาศโอ้ม,มอรผิดเนาะหายใจยากมาบ้านเฮาแค่แน่มาบ้านเรา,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 าสึกว่าหายใจโล่งเนี่ยปลอดโปร่งดีเนาะมื่อน,นี้กัเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปไปเดินเนาะเดี๋ยวไปถ่ายเบ่งงานบุญพี่น้องเพราะว่าเอือยกับไอ้ไอ้เชนเิ่นไปคลายคองอยู่ฝุนน่นเนาะพี่น้อง มาเกินกายสุกกับปรยู่เพ่นเดินทางไปเที่ยวเนาะไปวังเบียงไ,ไปพักผ่อนไปไป,ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาในากันสิเดินขี่รถไปถ่ายบรรยากาศในงานบุญเนี่ยเบิ่งเด้อแล้วกันไปพี่น้องบรรยากาศ,ก,านานศก,ากับบันไดสิไปเบิ่งงานบุญพิเศษกืับเกือิดกายของกับรถไฟจากบ้านไปได้ <cười> <cười> bèo. Không bạn nhà tân yang bun váy. Nhà tân yang. Nhà tân yang. Nguyên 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 yang. ลำเลียงลำบกเนาะคนอยู่ <"Ừ> ่บบานไกๆเขียงอะอย่างเี้ยอย่างไปทั้งเจนี้นีรถไทยขี่รถไทยน้าจะมากเบิ่งนํำเดลืองว่านุมาอย่งไปบุญะไอบุญไอบุญเออก็เี้รถไทยรถไทยตีนแตก

thấy nó như là ăn là, là làm việc đây thấy nó kìm ăn kìm ăn kìm kìm ăn cây ăn kìm kìm ăn kìm ăn kìm พี่น้องตอนนี้วันนอยมาหอดบรรยากาศในงานเนาะประมาณนี้เลยพี่น้องอ่าต้อเบิงอันนี้เป็นห่านเอืือยกับไอ้เพิ่นมาคลายอันน้ำแข็งใสลูกเคสวัสดีพี่น้องคลายน้ำแข็งใส่คลายน้ำแข็งใส่คลายม้วนอยู่พี่น้องเลิกะาปวดมือแห้งปวดมือขึ้นคลายตับหุง ต้หงมาเมื่อยกูอมาผิดน้องกินข้าแรงเดียวไปดดูมาแต่จ้งมงเนี่มาเก่ามงเขาม้งเศาร์เมงครึ่งมาโอ้แต่เารเดี๋ยวหอดี้นี่ประมาณมาคล้ายเลยดีประมาณอะไรจ็คกองจ็กอะไรนับอยู่บ่อนี่แล้วอร่อยอร่อยกองเหลือเหลืออยู่กันไหนเหลืออยู่ประมาณอัดบ่ ก้อน <regret it? S 1> ันก้อนเบิเร์กเก่าซิปเนาะเน่บ้านขายได้เก่าซิปกองป่ะหอเออนี่หอแล้วมามาดูกี่ดูเดี๋ยวขอสกีดูบ้างกันกี่ได้พี่น้องมาเด้อกินข้าต้องกันบ้านเขาญ่มาอื่นอันนี้แม่นบุญบ้านทางแหงเนาะเมืองคงเซโดนแข่งสารพันสายปานสบายดีปลาดุงแต่บอกสบายดีปลาดุงนะลูกสายปานกับแม่จเศร้าผู แล้ป่านมามาเศร้ารอบนึงเพิ่งไปหาบางหาโมงมาอีกรอบงานนี่ก็คนาาย้องโปอย่างไรเป็นไรเนาะหรือว่าลายบอกว่าโปอย่างไรเป็นบางนน้สีลายเนาะนางพอแล้วถามีวาทีนี่คนอยู่บอะไเดี๋ยวน้อยถามคนเมื่อก่อนเอชื่ไงเนี่ย มาด้อแม่เราบ้านเราไม่หล็มาเมเลยมวบ้านไหาด้อ่งอกเลยนะกินเผานํากันด้อเผาแรงเลยเนาะมาพ่อกินข้าเดือยเป็นคล้ายเดประมาณเ่าสิบกล่องกล่องหาพันเนาะาจิ้มเนใหญมาก

ไปพันกว่าบาทเรื่องนันกันท่นก็นเก็บไม่ได้ฮะนาะเดี๋ยวถ้าขายมาเบิดเดี๋ยวไปขายลั่นเดี๋ยวไปขายไอ้โรงเรียนต่อ,อถ้าขายเอาเบิดต้องตื้นไปเบิดเท่าไหร่พันกว่าบาทพันกว่าบาทพันกว่าบาทานับรวมเบิร์ตเลยนะขาหัวก็แข็ง่าโอ้โนี่นะแบบ่นับร<า>วมเบิดเลยนะ นี่ลำบวงเขาจะเหลื่มจากมวงบวงเลยเจ็บแป็มุงเก่ามุกมาจากบ้านเก่ามุงแล้วไปห้าค่อยปเป็นเส้นหาะนะาแล้วไงกุ้มกุ้มไปอคอยมากๆเป็นเลยเนะี่ยถ้าใกล้บ้านนะคืออยู่ไปพี่น่องเดี๋ยวขอ,อกินข่าวก่อนเนาะ Tim ngàn bụng hiệp bung kang say kang bước được ở dạng kìa khang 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 น,จจน้ำนะล้จงันนีไ่ได้สงน,นะเนามีน้ำนะเห็นมน,น,นมเลยอ๋อน,น้ำสีหงสีแดงเน้นนมบ่บอกูเน้นน้ำตาลน้ำตาลนุดตึน้ำตาลวันี่ อันน้ำมันชีแกนอ๋อคือมีความแบบว่าอัน,อนรหัสผ่านกีบเนาะเป็นเงินบาทไทยกับประมาณ10บาบาทอันเดะสิบบาทหรือว่าอันเดะแปดบาทเน,นี่ยนะเป็นนั้นเป็นนั้น,น่นน่เออ

โตอยู่บ้านได้ตัวนาามบ้านนาขามโอ้นะขามกูมายางมาบ่นมากแล้วปวดแล้ววกนานอ๋เนทอนกอยู่หรัอยูอ่อ่อยตอกิจการอยู่แบ มันเปื่อยไว้เนาะอากาศโหดมากว่ะพอพอเจ้ากินไม่ไวดิพี่นน้ำแข็งเค็จยีมานเนาะแข็งยีมันบดแล้วเนาะไม่ได้เป็นก้อนทุกท่านแ็งคือว่าบดคนละเอนอืโอ้ยแอบอยู่ không mày bảo Đi bán hát chó ạ Ồ, biển phá ạ Hai cái bớt ăn nừng bỏ Bắt này lái chó Đi, đi, coi nừng đưa xe mì đi, chọc hả? Ờ, chọc bớt gì mà Chọc bớt đi, đưa chọc Ồ ờ. Ôi, mưa nụ Bao nhiêu bò? Bốn gan bò. Bốn gan bò la. gan Giờ mình chỉ bò ăn. Chỉ bò ăn Chi đấy, chẳng bán ăn đấy. Bao đi đi đấy, tốt phụ để bò để kinh thầm đấy. เดี๋ยวพี่น้องไอ้บุญอยู่บา้านเนาะน้เสียงยังมันเสียงยังเนาะจัดจัดเลียงยังฟังกูเลียงอันก็เ <c oughs> พราะด่างวนอันนี้ก็เพราะด่างหิเมันเขาจะมวนกันเนาะเปิดแล้วพี่น้องหนึ่งขวดเปิดแต่ครึ่งขวดใ<อ>ข่แน่แต่มันคน่นโบข่อยลายเนาะมันโไง่ายไปเลนาะคุณว่ามันโมง ไปพี่นองนี่แหละบ้านนั้นก็สมาถ่ายบรรยากาศเห็เบิงานเดไปอเบิงน้ำเบืองน้ำบุงดอกจเจ็บเอ้ยเอาไปหลอเบิงใหเขาจะเบิงน้ำเนาะยัง่เด็ไปย่างอยู่เจ้าเจ้าเดสผาพี่น้องไปเบิงซะพี่น้องหูซือว่าคน คนบวชคอยไล่เป็นไงเนาะคนมาอย่างบวชคอยไล่เป็นไงแล้วก็หันคลายคลองกับบอกบวชเปนน็นไงแล้ววันนี้สืา้าลอยเบิง่งอ <c oughs> ันนี้บอลก็จะเด่นปูปลาเต่าเนี่ยบรรยากาศจะเสื้อผ้าไปเบิ่งบ่งเบ,บ่งดนตรีเนาะรายการล่ำเลีองให้เบิง่ง <c oughs> มาเลาะก่อนโม่นะ

อันนี้แมนลำเดือง,ดองเด้อพี่น้องลำเเลืองทวีสินหยุกใหม่เนาะสื่อลำเหืองสื่อมอลำเนาะออบอลคนนั่งกัยอยูนีเห็นบ่เขาจะมานั่งขาเด้บึ่งนิดดิไปตั้งไงครับพี่น้องเย้ยอันนี้แม่นาฮับอลเต้นลำเหือง อันจะเป็นโซนขายลูกซีนเนาะแห่งที่แห้เบิ้งพ่นบกคยบอยไล่เรื่อพระท่านเดิกบ,บอกสองพระคำเนาะแล้วพี่น้องขายเครื่องขายของกระจอกกันจะพาะไปเบิง่งลำบง

ไป่โดนเนื้อบุบานเฮ้ยไปละพี่น้องน้ำเด้งน้นำบงมาพี่น้อง ตอนนี้มาน้อยก็มาแต่งานบุญนเนาะ,นะไปเบ่งบรรยากาศส,สิไปเบ่งไอ้เช่นกับเหื่อย,ยเพิ่นคายคลองเอ้อพี่น้องเห็นบ่แสงไฟงานบุญเห็นบ่กอเขาจะสิย่างไปเพราะว่ามันไก่เนี่ยเนาะประมาณหนึ่งกิโลนี่แหละพี่น้องเลยอันนั้นแสงไฟลำบงป่านเขาจะเนาะอันแหละ วันนั้นขีดด่รถมาโอ้มีแต่คนยางไปส่วนนายพันยางไปเนาะเพราะว่ามันไก่แต่กะก่อสียนยางเห็นเส้นทางมันบ่ค่อยดีไปไหนเนาะขี่ไงแต่กะคุ้มหลายหลายอากาดยามแดงอยู่สาระเฮาไปพี่น้องเอง้ยเดี๋ยววันนั้นก็จะเ,เก็บภาพบรรยากาศไปเพียงเฉยๆเด้อเจอกันใหม่คลิปหนา้าขอได้พี่น้องเอง้ยเดี๋ยวสิดทายให้เบิง่ง ฝากเป็นกำลังใจให้บารน้อยในการถ่ายคลิปนี้เด้อพี่น้องเจอกันมือนาะอีพนะีน่ะสำหรับคลิปนี้วันนะี้ขอโตลาไปก่อนเดี๋ยวไปหาอาบนา้ำอาบน้ใพักผ่อนเนาะพังเบิงว่าตอนแรกสิเลยไปเด่นบ่ามาสิเร็ไปบุญบอกทั้งเ่อกลับไปทั้งเธอเขาไปเพราะว่าบ่าคอยมักไปได้อันอากาศเอ้ยมันไงหนทางไงแล้วก็เวลาเขาไปเต้นลำบอกลำบกกันไงเบิดฮฮพี่น้อง อยู่บ้านเหาขี่ไงลายหลายอย่าลืมคอมเมนต์เด่นน้ำบารไรเดอร์พี่น้องฝากกดไค์แล้วก็กดติดตามเหนะ้นไหมเจอกันคลิปน้ำพี่น้องบ๊ายบาย